Ford Everest สองจุดห้า Limited นะฮะ ปี สองพันสาม ครับ คันนี้เป็นรถอเนกประสงค์ รถครอบครัว น่าใช้งานมาก ๆ เลยทีเดียวนะครับ ราคาเพียงแค่ สองแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทครับผม การันตีความมั่นใจโดย GooInspection นะฮะ ตรวจสอบนะครับ สามร้อยสี่สิบสี่ จุดนะฮะ อย่างมั่นใจนะครับ สวัสดีครับ ผมโยศรีสะเกษพงษ์นิเวศเจอกันอีกแล้วนะครับ กับรถสวยราคาถูกบายศิรานะครับ วันนี้ก็มีรถอเนกประสงค์รถ เอส ยู วี นะครับ ผมเป็น Ford Everest มานำเสนอด้วยกันนะครับ เผื่อว่าท่านกำลังหารถครอบครัวใช้อยู่นะครับ คันนี้แนะนำเลยครับ เดี๋ยวผมพาไปดูด้วยกันครับ สำหรับท่านที่กำลังหารถใช้งานนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่สวยเลยทีเดียวนะครับ ปี สองพันสาม แต่ว่าเจ้าของเดิมนะฮะ ตรวจสอบแล้วก็เรียกว่าใช้งานต่อเนื่องนะครับ ดูดูแลรถดีนะครับ คันนี้นะ เป็นรถอเนกประสงค์นะครับ นี่มั่นใจนะในคุณภาพรถมือสองผ่านการตรวจมาตรฐานโดย GooInspection นะครับ ของธนาคารธนชาติทหารไทยนะครับผมหายห่วงได้เลยครับ เรามีการตรวจสอบถึง สามร้อยสี่สิบสี่ จุดนะครับผมอ่ะคันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งนะครับที่รถสวยแล้วก็ราคา น่าฟังเลยทีเดียวนะครับกับ Ford Everest นะฮะ เครื่องยนต์ สองพันห้า นะครับ เป็นรุ่น Limited นะครับผมนะ เป็นรถอเนกประสงค์ที่บอกว่าข้างในกว้างนะ แล้วก็น่าใช้งานเลยทีเดียวนะครับ เป็นสีน้ำเงินนะคาดด้วยสีเทานะครับ ดูดีมีสไตล์กันเลยทีเดียวนะครับนะคันนี้ แล้วที่สำคัญนะครับ คันนี้ได้ยางปี สองพันยี่สิบ นะครับ ยางเพิ่งเปลี่ยนนะครับ แม็กก็ถือว่ายังสวยงามอยู่มากๆเลยนะครับ แล้วก็มีแหลกหลังคานะครับ ใช้วางของด้วยนะครับ เรียกว่าจบครบในคันเดียวกันเลยทีเดียวนะครับ กับ Ford Everest คันนี้นะครับ อ่ะ สวยๆแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ ไปชมภายในด้วยกันหน่อยดีกว่านะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง นะคันนี้ก็เป็นเบาะหนังนะครับ เป็นเบาะหนังนะฮะ ก็หนังเบาะนะครับ ก็ตามอายุหน่อยนะครับผมหนังที่เบาะก็ตามอายุนิดหนึ่งนะฮะ อ่าก็เอาไปเปลี่ยนเอาไปอะไรกันก็ได้นะครับ ผมมีส่วนลดให้นะครับสำหรับการทำตรงนี้นะฮะ ไม่ต้องห่วงครับ ก็ถือว่าสวยเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของต่างๆของคันนี้นะฮะ จัดว่าสวยจัดว่าสวยเลย นะเอาไปใช้งานกัน ชิวๆครับเจ็ดที่นั่งแปดที่นั่งนั่งกันสบายกันเลยทีเดียวนะครับกับ Ford Everest คันนี้นะ นี่ ดูมุมกว้างๆกันดีกว่าครับ อ่ะหาไปใช้งานไม่ผิดหวังนะฮะคันนี้นะ นะครับรถบ้านมือเดียวนะครับคันนี้นะครับเพิ่งเอามาตีเทิร์น Honda Accord ตัวใหม่กับผมไปนะครับ นี่ นะฮะเรียกว่ารถคู่ใจของคุณลูกค้าเลยทีเดียวนะครับ อยู่ด้วยกันมายาวนานนะจนถูกใจ Accord ก็เอามาตีเทิร์นไปนะครับ มีแอร์สามจุดเลยครับ หน้ากลางหลังนะครับ ครบเลยทีเดียวนะครับผม นะครั้งนี้เบาะตรงนี้พับได้นะครับ ก็ไว้เก็บของได้นะคันนี้นะ นะแล้วก็มี ตัวเก็บนะครับรอยยางอะไหล่ตรงนี้ด้วยนะครับผม นะ สวยๆครับ มาเดี๋ยวเราไปสตาร์ทเครื่องมาดูฝั่งนี้กันหน่อย นะตกแต่งด้วยลายไม้นะครับ ตกแต่งด้วยลายไม้ นี่ ตกแต่งด้วยลายไม้ นะฮะในส่วนของต่างๆน็อตเนี่ยแค่ว่า โหแทบไม่มีขยับนะคันนี้นะครับ คือแบบว่าดูแลดีมากๆนะครับกุญแจก็มีสองชุดครบนะฮะคันนี้นะ โอเค เรามาสตาร์ทรถกันดูดีกว่าครับ อ่ะ นะสตาร์ทไม่ต้องรอนานนะครับสตาร์ทปุ๊บติดปั๊บนะครับผมไมล์ สองแสนห้าหมื่นกิโลเมตรนะครับคันนี้นะ นะถือว่าใช้งานน้อยมากๆ ไมล์แท้นะครับ ไมล์แท้นะเดี๋ยวเปิดแอร์ก่อนนะครับแอร์ก็เป็นแบบ หมุนมือนะครับแบบธรรมดานะครับผมตกแต่งด้วยลายไม้เช่นเดียวกันนะครับมีวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ช่องใส่ ซี ดี นะครับนี่ เป็นเกียร์ manual นะครับห้า speed นะครับเนาะช่องเก็บของวางของต่างๆนะครับนะมี มีแอร์แบ็กนะฮะสองลูกนะครับ ฝั่งคนนั่งและฝั่งคนขับนะครับผมเครื่องเสียงถือว่าดังดีเลยนะฮะ เครื่องเสียงถือว่าดังดีเลยทีเดียว
ปีหนึ่งงานของ Sky Park นะครับเพลงนี้ขอโทษที่เป็นฉันฮะ
ใครหาอยู่ก็ไม่ควรพลาดเลยทีเดียวนะครับคันนี้นะ ผมว่าน่าใช้งานเลยทีเดียวนะครับ
เสิร์ฟสองเพลงเลยนะครับผมก่อนหน้าตัดอกตัดใจนะครับเป็นหนึ่งงานที่น้องพลอย
เอาไปใช้แบบชิลๆ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราไป
request มาลูกบอย
ฟังเสียงเครื่องหน้าเครื่องกันดูหน่อยดีกว่าครับว่าเสียงเครื่องเป็นอะไรยังไงกันบ้างนะครับ ร้านผมตั้งอยู่อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับผมผมว่าท่านใดนะสนใจอยากมาดูรถนะครับจังหวัดใกล้เคียงนะหรือไกลๆเราก็มีบริการส่งรถให้ถึงที่นะครับผมไม่ต้องห่วงนะครับ นี่ ฟังเสียงเครื่องยนต์กัน อ่าเครื่องยนต์เดินดีเดินเรียบนะครับผม อ่า นะต่างๆนะครับก็ถือว่า ใช้งานดีเลยทีเดียว นะเพราะว่าเขาใช้ทุกวันนะครับ ลูกค้าเก่าเนี่ยใช้ทุกวันเลยนะฮะ นะแบตเสียเปลี่ยนแบตให้นะครับถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ นะ เป็นไงฮะเผื่อว่าสนใจนะครับก็สามารถติดต่อผมได้เลยนะครับเซลโยนะครับผม นะ นะฮะ ก็ หากใครสนใจอะไรยังไงนะครับ ผมก็สามารถติดต่อผมได้เลยนะครับเซลโยศรีสะเกษพงษ์นิเวศนะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ เจ็ด สี่ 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 ห้า หนึ่ง นะครับ หรือที่ LINE RZ สี่ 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 นะครับผมยังไงฝากกดไลค์ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ มีรถเข้ามาอยู่เสมอให้ทุกคนได้ ชมกันนะครับผมอ่ะฝากเพจด้วยนะครับรถยนต์มือสองศรีสะเกษพงษ์นิเวศและช่องทาง YouTube ของผมเองของร้านเอง ก็สามารถเข้าไปติดตามกันได้เลยนะครับผมยังไงฝากเซลโยไว้ในอ้อมใจของทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ